กุมให้ได้ค่ะ อย่างเรื่องนี้ค่ะทางตำรวจท่องเที่ยวได้มีการขับรถไล่ล่าขบวนการขนคนจีนเทาข้ามจังหวัดจากชายแดนตากไปส่งเชียงแสนเชียงรายเพื่อข้ามฝั่งแม่น้ำโขงไปคิงโรมันสามารถจับกลุ่มคนไทยขับรถและคนจีนอีก 5 คนค่ะ ตำรวจท่องเที่ยวเชียงใหม่ร่วมกับตำรวจท่องเที่ยวเชียงรายขับรถไล่ติดตามขบวนการขนคนจีนเทาข้ามจังหวัดจากชายแดนจังหวัดตากไปส่งยังจังหวัดเชียงรายที่บริเวณถนนบายพาสสนามบินเชียงรายมุ่งหน้าไปอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายทางเจ้าหน้าที่ได้ขับรถปาดหน้าและไปยืนขวางหน้ารถยนต์ของคนร้ายพร้อมต้องใช้อาวุธปืนบังคับให้จอดและให้ลงจากรถสามารถควบคุมตัวคนในรถได้ทั้งหมดเป็นคนไทย1คนซึ่งเป็นคนขับและคนจีนอีก5คน
จากการสอบสวนให้การรับสารภาพว่ามีการรับช่วงต่อในการส่งคนจีนจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านชายแดนตากที่กำลังมีการกวาดล้างเพื่อส่งไปยังคิงส์โรมันในประเทศเพื่อนบ้านโดยอาศัยเดินทางออกจากจังหวัดตากช่วงดึกเดินทางข้ามจังหวัดไปยังเชียงรายและจะมีสถานที่นัดพบให้ไปส่งคนจีนทั้งหมดที่เป็นป่ารกทึบหากไม่มีการข่าวก็จะจับกุมตัวได้ยากซึ่งคนไทยได้รับค่าจ้างในการขนครั้งละ 3,000 บาทแต่เป็นการขนระยะสั้นโดยจะมีการเปลี่ยนรถกันหลายทอดเพื่อเลี่ยงการถูกจับกุม
ทางเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.บ้านดูจังหวัดเชียงรายดำเนินคดีตามกฎหมายและจะได้ขยายผลเครือข่ายที่ร่วมขบวนการต่อไปทั้งนี้หากประชาชนพบเบาะแสหรือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการมั่วสุมของกลุ่มชาวจีนหรือบุคคลต่างด้าวที่อาจเข้าข่ายกระทำความผิดสามารถแจ้งตำรวจท่องเที่ยวได้ที่สายด่วน 1155 ตลอด 24 ชั่วโมง